เอ้า ไปไปไหน
ว่าจะไปโรงเรียน
ไปกับพี่ปะฝนตกแล้วนี่เร็วเดี๋ยวไม่ทันเข้าโรงเรียน
ได้
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง บอกใครนะเรื่องนี้ปิดไว้ความลับดูบอกสองคนแค่นี้แหละไม่งั้นโดนแค่นี้แหละฝ้ายไปบอกไอ้งั้นโดน
เรื่องที่เราเล่ามาทั้งหมดจะไปบอกใครนะ เราไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใคร นี้ท้อง
เออน่าฉันเข้าใจแก แกไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ใครๆเขาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นทั้งนั้นแหละแก โอ้ย เหนื่อยใจ แต่ฉันว่า เราไม่ควรทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมนะเว้ย มันบาป เป็นเวรกรรมเปล่าๆ ได้ผลแน่ๆเลยวะ ฉันว่าวิธีนี้ ได้ผลแน่ๆเลย เราต้องไป ปรึกษากับ ฉันเคย ดูรายการรายการหนึ่งนะ เขาบอกให้โทรไปปรึกษา หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ศูนย์ประชาบดี เขามีวิธีช่วยเราได้ เด็กที่ท้องในวัยเรียนแล้วก็ เด็กที่แบบ ยังไม่พร้อมที่จะมีบุตรหรือโดนข่มขืนหรือโดนทารุณ ต้องไปปรึกษา หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ศูนย์ประชาบดี เขาปิดปกปิดเรื่องราวนี้เป็นความลับ เขาจะไม่เปิดเผย เราไว้ใจเขาได้แก ไปไหมวะ
แล้วมันจะดีเหรอ
ลองดูไม่ลองก็ไม่รู้ ชีวิตคนคนหนึ่งมันมีค่านะแก เธอน่ายังไงเราก็อยู่ข้างแกไปตลอดนั่นแหละ เราเพื่อนกัน แกไว้ใจฉันฉันก็ช่วยแกได้ เราจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ นะ
จริงๆนะ
จริง ดีกว่าแกจะทำลายชีวิตคนคนหนึ่ง จะไม่มีใครรู้ นอกจากศูนย์ประชาบดีปะ ไปกันเถอะ